สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มิ้นจะทำเมนู ผัดพริกหน่อไม้กับลูกชิ้นค่ะ มาชมกันเลยนะคะ พริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ ลูกชิ้นไปเลยค่ะ ลูกชิ้นนี่เราเอาไปต้มมาแล้วนะคะ ไปต้มก่อน ส่วนหน่อไม้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราเอาไปต้มมาแล้วนะคะ เป็นหน่อไม้ต้มค่ะ ก่อนที่เราจะผัดหน่อไม้นะคะ เราเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ตามไปด้วยผงนัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้ว เราผัดจนสุกแล้วนะคะ ชิมรสชาติตามชอบใจเลย เราก็ใส่พริกอ่อนลงไปนะคะ พริกอ่อน ตามด้วยใบโหระพา ใส่ใบโหระพาเยอะๆจะหอมนะคะ ผัดเผ็ดของเราหน้าตาน่ากินมากค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาของเรา หน้าตาน่าทานมากค่ะ เพื่อนๆพี่ๆไปทำทานได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้กับลูกชิ้น หน้าตาน่าทานมากค่ะ เอาไปทำทานกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ